ฮัลโหลครับสวัสดีครับผมตอนนี้อยู่กับวีโจ๊กแอนจอยนะครับอยู่กันในเลโก้ซูเปอร์วิลเลียนพาสิบสามตอนนี้ดาร์กไซส์มาโผล่ที่กลางใจกลางเมืองเมโทรโพลิสตอนนี้ประชาชนทุกคนกำลังไล่ดาร์กไซส์มีใครจะต่อต้านงนั้นเหรอ,อนี่ไงดารซิตลิกอองมาฉันหวังว่าฉันจะสนุกกับมัน นี่ไปก่อนเลยอุลตรามแมนอะนะมีเตี้ยแบบยิ้มให้กันด้วยโอ้ยดาร์คไซด์โดนง่ายขนาดนั้เลยเฮ้ยเฮนะ้ยเฮ้ยเอ้ย,ยโอ้โหแสดงละครนะครับตอนนี้ ตอนนี้พวก Justice Syndicate กำลังแสดงละครหลอกคนในเมืองนะครับว่ากำลังปราบดาร์คไซต์ไม่เป็นใจนี่เปไงฉันแพ้แล้วเปได้ยังไงฉันแพ้แล้วเว้ยมันก็กลับกลับกันเหม he's made the imposters more popular than ever so they can keep looking for the anti-life equation and we can't artifact with life friends life life the world thinks the crime syndicate are heroes so bunny lok and just have to be the bad guys what do you say okay leave it to me c เรามีงานต้องทำแล้วกานดีฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตอนนี้จัสติสเลดกำลังร่วมมือกับเราแล้วผมก็อ่านไม่ทันแล้ว I'll get him there, don't worry. Come on, you big lummix. <laughs> my research <laughs> on <Superman>. valuable items <laughs> and seemingly impossible superman Oh, yeah, unlock You two had better get going. We can't bank on Batman. Oh, super kick. Super, super kick. <laughs> uh, <laughs> <or laughs> <laughs> like, um, oh, my knock on. Oh, we young guy. Super kick. Super kick. Super uh. kick. <laughs> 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 สุปาพกี้อ๋มอ,อม,ม,มีตัวไหนบินได้เลยเนาะตัวนี้แหละอ,อ,อีบรอดแฟร์ว่องสำรวจเมืองข้อจ,จี้ผมไปไหนเนี่ยพี่อ่าโอเควิ่งขึ้นนี่หน่า,าต้องอ้อมสะพานไปไหม อนไปแวะต่อยรถักแวะปนรถแวะปนรถแล้วก็ไปต่อติดดาวเล่นเล่นเก็บเตรียนตามทางด้วยไม่เอาไม่ไม่ขับรถแหละนั่นแหละโดนขับชนหมาไปแล้วกิ้งลงน้ำไปก็ไม่อยากขับรถละอออืม ก็คนเมืองน,นี้มันขับรถเป็นระเบียบไม่มีไฟแดงไปเขียวมันก็ยังจอด,จดอยูวิ่งขึ้นรื้อเฮ้ยเฮ้ยตกตกน้ำจะขึ้นยังไงอะอ๋อนี่นี่นี่มีมีบันไดโอ้ย อ๋าอาฮ่าฮบันไดเออนี่ขึ้นได้ละไปตะกี้มันเห็นมีที่ที่เอตัวนี้ต่อยได้อ้านี่ไม่นทำอะไร อะไรอะต่อยไม่ได้หรอเนี่ยนี่งคืออะไรลิฟต์ไหมอ๋อมันต้องมันต้องมาฟีลอมมั้งเราไปทำเควสต,ต่อดีกว่าอ่าโอ้แล้วมันจะชี้หลอกทำไมเนี่ยรวดเร็วเข้าวเวควสครับ อ้าหรอจริงเหรอหักคขนอนนี้เธออยู่ไหนต่างโลกนั่นเหรอเธอโอเคไหมเธอเป่วยหรือเปล่าตั้งแต่เธอไปทำภารกิจลับอะไรนั่นก็มีฮีโร่แปลกๆมาบินอยู่รอบเมืองซูเปอร์แมนบอกว่า อยากเจอชั้นอะไรงั้นหรอคริสเราได้สกู๊ปแล้วรีบเตรียมตัวอะไรเงี้ยมีปัญญาเกี่ยวกับไดโนเสาร์อะไรเนี่ยโอ้โหห้องย่างรกจอระเจย์แม็กหลุดเข้ามาในห้องสื่อข่าวได้ไงวะฉันมึงก็เช่นเดา เราใกล้มากแล้วโหนที่มันไล่หาแบบทั่วโลกเลยตอนนี้ก็ดอนโทรมาหาจะซีรีกลับมาแล้วตอนนี้เหมือนคนชาวเมืองก็จะเริ่มรู้แล้วไหมว่าจาสติสเลกตัวจริงเริ่มกลับมาแล้ว เฮ้ยแปดมาขโมยของกินน่ะตอนนี้ฉันกลายเป็นหัวขโมยไอติมต่ออี หรือว่าตอนนี้แบบพวกคิโร่กำลังเล่นละครกันเล่นละครเื่อที่แบบหลอกพวกไอจัสติดพวกคามสมิเกช์โยกหลบโยกหลบโยกหลบยิงอะไรพี่พี่ยิงอะไรผมพี่ยิงอะไรผมพี่ยิงอะไรผมโอ้โหรับรับเต็มสองนัดกลางหลังปึ๊บโยกหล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 บโอ้รับหมดรับหมดรับหมด ฉันไม่อยากจะรู้เลยว่าฉันไม่อยากจะรู้เลยว่าฮีโร่ในโลกนี้มันช้าขนาดนี้นี่คืออะไรอ๋อตอนนี้ไอตัวจิ๋วมันมาเกาะเราอ๋อตาย n a t ม r a l l ันแล้วาก conclusions มัเป oh ็นมากไม่มีต้ง رب ดมันป ober หรืป้อง Edgy คิดยัน t m i ควแต่พวก وب เปล่า b r e a k t h r o u g ่เป็นโอฮเร็วว有 veet1 ไม่ี Violence ร็วมันตัด aslında มันตถาม�� ยกหลบยกหลบยกโอชนหมดโอ้ยชนหมดทุกอย่างเลยนี่แหละจับตัวได้แล้ว <c oughs> เออจะเป็นเดีย๋ยวฉันจะคืนงานเก่าให้นายสายไปลบเพื่อนแต่พวกนายเป็นคนดีน่าจะไม่จัดการฉันใช่ไหม <c oughs> พวกเราทำงานเพื่อดาร์คไซด์เดอร์มัทเตอร์บ็อกซ์เขาบอกว่าเขาบอกว่าถ้าเราได้มัทเตอร์บ็อกซ์เราสามารถยึดโลกนายได้เอ๊ะเขาจะให้โลกนายกับเราประมาณนี้ตอนนี้พวกจัสซิดลีกับพวกวายร้ายมันกำลังถามเอาความจริงอ้าวแล้วลูอิสเลนบันทึกข้าไว้หมด ขอโทษทุกคนแฟรมันไม่ได้ความซินดิเคตเป็นพวกคนชั่วเราควรจะออกไปจากที่นี่นี่อ่ตัวร้ายมานี่ซูเปอร์แมนมามาหมดโอ้สัตหมด นี่ไอ,อ้อุลตราแมนกับซูเปอร์แมนส่วนน, <c oughs> นี่เดสโทรอ <c oughs> อขอทางเหรียญกันนะทุกคนทางของเอาเหรียญกันเปิดไม่ได้แสดงว่าต้องใช้นี่แหละกรอบ อ่าไอ้ประตูกระจกไม่ได้เล่นนานไม่ใช่ตัวนี้สิอีกตัวสิเออแขกหรอก็ไม่ใช่สิมันต้องไอ้กระจกพี่กระจกเออนี่งไงพี่กระจกยิงอันนี้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะไปทางหน้าไ,ม,ไม่รู้ละทางของก่อนอันนี้เหมือนเราจะต้องต่อไปนะเนี่ยอันนี้เรื่องแสงอ่านี่ไงฟุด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 ุดุด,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 ดแล้วก็ประกอบกอเป็นอ่าเป็นกระจกอีกอันนึง อันนี้เรากระโดดลงไปเลยไหมไม่ได้หรอต้องยิงก่อนไหมนี่ไงยิงเชื่อมละเชื่อมประตูมิติละอู้วเอ้าอาใช้สายฟ้าสายฟ้าโดดลงมาครอบในเครื่องสุดอันนี้น่าจะต้องมาพังประตูไหมคิดว่าอ่าเราเราอยู่ทางไหนวะนี้ เก็บเียัาโอเคไหบต่อยเรียบร้อยทางเสร็จอันนี้คือใช้ตัวไหนตัวนี้แฮกเหรอ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เอ้ยใช่ใช่ อ่าเรียบร้อยโอ้โหก็ไม่รีกเข้าเล่มีเป็นอะไรเป็นเปิดประตูนั่นเหมือนมันทำอะไรบางอย่างซูโมนรู้ว่าต้องทำอะไรโอ้ยไอ้แบทแมนกับไอ้โอนโอนอะไรมันปีในข้างบน อืไปขึ้นมาข้งมนเลยสโลมอนมาทุบเอาหลุสมสุสานทุบเนี่ยใครยืนน่ะเนี่ยห,หรอเด,ดตกหรอเดตกมันทำอะไรได,ได้อ๋อปืนยิงโป๊โป๊ะแสดงว่าไม่ใช่ โป๊ะโต๊ะเรียบร้อยโดนอะไรโดนคบไฟโดนโดนโคมไฟเครื่องบดน,นต่อยกันอย่างเดือดประกอบประกอบประกอบแทงกระโดดไหมอ๋อนี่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 อันนี้แทนให้โซโลโมอนม่อนยืนอ,อ่ะพีเดทก็ได้พีเดโตก กระโดดขึ้นมาฮึบส่งต่อความสุขก,กระโดดขึ้นมาสับอะไรล,ะล้เวเบทแมนจับเราเวี่ยงเฉยน,นี่ไงสองสาวสู้กันโอ้งตีตีตีทางของทางของ เราไม่น่ามีใครยิงใส่ได้นะตอนนี้โอ้มันแจกเหรียญอันนั้น,นจังทางของอะทางทุกอย่างทางทุกอย่าง เดโต้เดตกมันมีนี่มีสแกนปุ๊บหาที่สังเกตดึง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 เป็นไรไประกอบีกละอ่าเป็นแท่นชาร์จไฟนะเอ้ยหลักข้างนอกมีกล้องฉายไว้ซูเปอร์แมนสู้กันข้างนอกอทำเวสกเป็นแบตเตอรี่ชาร์จแบต ชาให้โอเวอร์โหลดโอ้มูมอ้มูอ้ยชอบอ่ะชอบท่าอ้นี้ว่ะสแลมเราใช้แม่เสือสาวปุ๊บปุ๊บกรอบไม่เป็นแฟนกระโดดปุ๊บนี่ไงไรเดอร์คิกอ้าว แล้วมันไปไหนละพวกนี้มึงชอบทิ้งเหรอรเอวนั่นซูเปอร์แมนนีเอุย้ยเลเซซูเปอร์แมนเหรอฉีดเลเซอร์วักกดก,วก,กันไปเลยดิก็วัดก,กันไปก็วัดกันไปเนาะ าดิมานดิอเอชต่อยต่อยต่อยมัดสายฟ้าแล้วซูแม่มีคาคิเหรอโย่ต่อยต่อยต่อย เอาดิเอาดิวัดกันนี่วัดกันนี่วัดกันนี่นอยาส่งแต่ลูกกระจกมาได้ไหมลงมาซัดก,กันดีกว่าลงมาซัดก,กันดีกว่าเราจัดชุดใหญ่โอ๊ยจัดชุดใหญ่เฟลกระพิบชุดใหญ่เฟลกระพิบมาดิโยกหลบโยกหลบต่อยต่อยฮึบโยกหลบโยกหลบทำอะไรพี่ไอ้น้องโยกหลบต่อยต่อย ยกหลบต่อยโอ้ย,อยต่อยไม่ได้ปุ๊บ <c oughs> มาดิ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 ลงมาก็ลงมาก็โดนต่อยอ่ะเอาต่อยต่อยต่อยปุ๊บ <c oughs> ต่อยไม่อยากจะเชื่อว่านี่เป็นไปได้นี่กระโดดออกน,น้ำแข็งล,ลงมาสู้กับผมดีกว่าคุณมาสู้กับผมตรงนี้ดีกว่าอืมอืมอืมโอ้ยปุ๊บยกหลบยกหลบ อาดิก็พนน้ำแข็งใส่เฮ้ยปุ๊บกิ้งหลบถีบหน้าไปหนึ่งทีกระโดดทับถ่ายรูปนี่ไงจับปุ่มโอ้ยมีเซลฟี่อ๋อตอนนี้จัสตลิลีก็จัดการพวกทามฟินิเกตไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้คือลย มันต้องการพลังมากกว่านี้โอ้ยโอเคเราแม่งเสก็ส่งเขากลับบ้านโอ้ยเรามีพลังอันนี้เชื่อมต่อไม่ไม่เข้าใจเหมือนในพวกนี้มันก็ไม่ได้อยากกลับบ้านนะเย้เราทำมันได้ออกซี่ นี่ลูกกี้นายทำอะไรอะแอนี้บ็อกซี่จะทำอะไรกับมาไอ้บ็อกซี่ของฉันถ้าหน้าเป็นมาสเตอร์บ็อกถ้าหน้าเป็นมาสเตอร์บ็อกจริงตอนนี้เราก็ได้เปรียบแล้วแหละ เรียบร้อย they think it's over it's all over อตอนนี้เราก็จับพวกตัวปลอมส่งกลับมิติเดิมไปได้แล้วนะตอนนี้ปัญหาที่เรายังไม่ได้แก้ก็คือปัญหาดักไซต์ซึ่งตอนนี้ดักไซต์มันยังอยู่ในโลกเราอยู่อือแสดงว่าใกล้จบแล้วนะเนี่ยก็สำหรับพาร์ทนี้ก็ขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้นะครับ พาต่อไปคิดว่าน่าจะจบแล้วหรือเปล่ามันเหลือแค่ดาร์กไซแล้วนะตอนนี้งั้นไว้เจอกันพาต่อไปครับสวัสดีครับผมบายบายฝา,า,ากกดไลค์กดซับสไครต์ให้ด้วยนะครับ